นี่ครับพันเอกครับ เย่เย่หน่อยเย่ พันโท บัลลังก์วันฉลองเย่
หวานปากหวานปาก
หวานปาก วันฉลองที่ดีครับอาชีพแปดพันบาทครับผมเป็นไงลูกชายวันนี้
เนี่ย
ฮะ เหนื่อยบ่เจ็บตรงไหนบ่
เจ็บขาเจ็บหนักแข้งแข้งซ้าย
แข้งซ้ายเตะไปติดบังหรือว่า
เตะติดบัง
อ๋อเตะติดบัง อืมร่างกายไฟนี่เป็นยังไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้อมเกือบสองเดือน
โอ้ซ้อม
ซ้อมแล้วถอนแล้ว
ซ้อมแล้วก็ถอน
หนึ่ง
ถอนแล้วก็ซ้อม
อ่าหนึ่งสองสามเย่ก่อน
เย้
ถอนสองเปิดไปไป
พันโทอ่ะพันโทมาหน่อยพันโทมาคุยหน่อยพันโทเมื่อไหร่จะมีรายการอ่ะ
วันที่สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด ครับคู่ชกยังไม่รู้เนาะ
ใช่ครับ
คู่ชกยังไม่รู้เนาะอืมเป็นไงเรา หยุดไปกี่เดือนแล้ว
หยุดไปประมาณสองเดือนมั้งครับ
สองเดือนนะอืมอะไรจะกลับมาร่างกายเหมือนพี่ตอนนี้ฟอร์มเรากับพี่เรานี่เป็นยังไง
แตกต่างกันเยอะ
อ่าตอนนี้แตกต่างกันเนาะก็ยอมรับแต่ว่าเราก็ต้องพัฒนาขึ้นมาใช่ลูกนะเราต้องพัฒนาขึ้นมาเด้อพ่อรักลูกรักกอรักโป๊บรักน้องปิ่นเท่ากันหมดทุกคนลูกรักเท่ากันหมดนะครับ ลูกรักเท่ากันหมดนะครับนี่ ก็พันเอกทำสำเร็จแล้วเย้
หันหลังแทงหันหลังแทง เฮ้ย หันหลังแทง
ใครใครเสีย
เขาบอกแล้วว่าหันหลังแทง
ไอ้อัดฉีดจากพ่อหลวงครับ
แว่นก่อน ไอ้แว่นก่อนขอให้แว่นเล่นมาแปดพัน เย้ สองพันมา ป๊อปป๊อป ป๊อป เฮ้ยไหลฟ้าลูก แล้วก็ได้มาประมาณ หมื่นแปดให้ลูกไปแปดพันบาท รับอัดฉีดจากพวกเราไป แปดพันบาท พอได้มาหมื่นแปดให้ลูกไป โอ้คิดว่า อะไรจะเรื่องอะไร